เตือนสติกันอีกครั้งครับกฎหมายพรก.ประมงตั้งแต่ 21 เมษายน ปี 2558 แสดงให้เห็นถึงแรงเฉื่อยของการแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแสดงให้เห็นถึงแรงเฉื่อยของสภาแห่งนี้แสดงให้เห็นถึงแรงเฉื่อยของการที่จะมีวาระในการแก้ไขกฎหมายให้กับพี่น้องประชาชน ปี 2558 ที่เราผ่านกฎหมายพรก. IUU ในหนังสือของสภาเขียนไว้ฉบับนี้ครับกฎหมายระเบียบของสหภาพยุโรปมีสถานะเป็นเพียงกฎหมายภายในภูมิภาคของประเทศที่สมาชิกสหภาพยุโรปจะต้องปฏิบัติตามแม้ประเทศไทยไม่ได้เป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปแต่ก็ต้องปฏิบัติตามเรียกว่าหลัก Long Arm Jurisdiction เปรียบเสมือนการออกกฎหมายภายในประเทศอื่นเนื่องจากประเทศไทยไม่ปฏิบัติตามก็จะไม่สามารถส่งสินค้าประมงไปขายสหภาพยุโรปได้เตือนสติกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าประเทศไทยส่งออกประมง 200,000 ล้านบาทส่งออกไปยุโรปแค่ 6.7% เท่านั้นแต่คนที่ต้องรับกรรมคือพี่น้องประชาชนที่ไม่ได้ส่งออกไปยุโรป คนส่งออกไม่ได้รับโทษคนรับโทษไม่ได้ส่งออกอันนี้คือความอยุติธรรมตลอด10 ปีที่ผ่านมาที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนน้ำตาไหลแล้วน้ำตาไหลเล่าเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเป็นวันที่เราจะร่วมนิมิตหมายทุกคนทุกพรรคในการผ่านกฎหมายฉบับนี้ตั้งกรรมาธิการซะและผ่านกฎหมายโดยเร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้พรบของพรรคก้าวไกลเน้นอยู่ที่การให้ท้องถิ่นดูแลทรัพยากรเองของพรรคก้าวไกลเราเชื่อในการส่งเสริมศักยภาพของชาวประมงครับ เราเชื่อในการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลในระยะยาวเราเชื่อในความมีส่วนร่วมของชุมชนขอให้ตอบแบบเป็นรูปธรรมแบบนี้ครับว่าในร่างของเราคือคณะกรรมการประมงจังหวัดที่จะมีการกำหนดเงื่อนไขการประมงตามความเหมาะสมของพื้นที่ไม่ใช่ตัดเสื้อตัวเดียวเป็นเสื้อโหลให้ทุกคนใส่เหมือนกันหมดเราเน้นการขยายขอบเขตกำหนดการทำประมงและการอนุรักษ์เป็น12ไมล์ทะเลเราเน้นองค์ประกอบที่มีประชาชนไม่น้อยกว่า4คนเราเน้นให้หัวโต๊ะเป็นนายกอบจ.ที่มาจากการเลือกตั้งและเราเน้นที่การมีตัวแทนเทศบาลและอบต.อีก10ปีข้างหน้าการประมงของประเทศไทยหน้าตาจะเป็นแบบไรที่มีทั้งสมดุลของเรื่องของการรักษาทรัพยากรธรรมชาติการดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวประมงและส่วนสำคัญให้ประมงเป็นเสาหลักของเศรษฐกิจไทยต่อไปชั่วนิรันดรขอบพระคุณมากครับท่านประธาน